สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่อง Peace of Mind ค่ะ ในวันนี้เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆ กันดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไร กับเพื่อนๆ สองดาบ Devil ค่ะ The Lover แปดไม้ เก้าดาบ ใต้สำรับ ห้า เก้าเหรียญ ใต้สำรับเป็น9เหรียญค่ะ เพื่อนๆดูมีความสุข มีความสุข เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ใช่ เป็นคนที่มีความ ลักษณะจะเป็นเศรษฐีนี แบบมีเงินทองเยอะแยะมากมายและมีความสุข หรือ บางท่าน ก็อาจจะยังไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย แต่มีความสุขที่ออกมาทางใจ สุขใจ มันเลยทำให้ตัวเองมีความสุข อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีไพ่ The Lover ขึ้นมา เป็นความรู้สึกของ คนรัก มันจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะของคนรักเข้ามา หาเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆเนี่ยยังปิดกั้นอยู่ ยังปิดกั้น ยังมีความรู้สึก ยังไม่อยากมีความสัมพันธ์ ในลักษณะของคนรัก เหมือนมีความยังเหมือนกับว่า ฉันมีความสุขของฉันอยู่แล้ว ฉันยังไม่อยากมีใคร อะไรประมาณนั้น แต่คนเนี้ยเข้ามาในลักษณะของคนรักที่ มีความชอบพอ มีความลุ่มหลง มีความแบบ ในลักษณะของในลักษณะของคนรักเลย ใช่ เขาจะ มันเป็น8ดาบ ซึ่งอาจจะมีการติดต่อเข้ามา อย่างฉับพลัน ปัจจุบันทันด่วนกระทันหัน อะไรอย่างนี้ถึงเพื่อนๆ ในใจเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังปิดกั้น ในใจเพื่อนๆอาจจะยังปิดกั้น แต่ ในความเป็นจริง ในความเป็นจริง ในเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น สมมติมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว คนที่ต้องตัดสินใจก็คือเพื่อนๆนั่นแหละ เพื่อนๆอาจจะปิดกั้น แต่การตัดสินใจ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกหรือไม่เลือก คนที่ตัดสินใจก็คือเพื่อนๆ เป็น2ดาบอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ ยังไม่ถึงขนาดกับปิดกั้นซะทีเดียว แต่มันจะเกิดการตัดสินใจ กับเพื่อนๆว่าจะรับ จะมีความสัมพันธ์แบบนี้หรือไม่มี ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ แต่จะมีการติดต่อ เข้ามา ค่อนข้างจะแน่นอนเป็นไพ่8ไม้ มันจะเป็นการสื่อสารที่ ฉับไว เป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะฉับไวทีเดียว ใช่ ขออนุญาตดู ใต้สำรับ เพื่อนๆอาจจะไปเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เสียใจ มาก่อนหน้านี้มันเจอกับเหตุการณ์ที่หนักหนาในชีวิต และความเสียใจมันอาจจะยังทำให้เพื่อนๆน่ะ ไม่เปิดใจกับตรงนี้ อาจจะเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น คนที่ตัดสินใจเลือก หรือคนที่จะตัดสินใจไม่เลือก ก็คือตัวเอง ก็คือเพื่อนๆเอง ใช่ค่ะ ในวันนี้ไพ่อาจจะมา บอกเล่าให้เพื่อนๆได้รับทราบ ถึงเหตุการณ์ตรงนี้ ก็เป็นไปได้ ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องเครียด เพราะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก หรือจะไม่เลือกก็ได้ ใช่ และนี่คือข้อความจากไพ่เล่าเรื่องถึงเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ